สิ่งที่กลัวที่สุดคือมาดูว่าเอ้าแล้วที่เขาขายไม่ได้อะทำไมขายไม่ได้นี่ผมชอบตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสัญญพงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องคิวครับผม
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
ตอนนี้เป็นวิศวกรครับเกี่ยวกับระบบเน็ตเวิร์คครับผม
อืมครับ อืมครับ
ครับผม
ก็คืออยู่ในวงการไอที
ใช่ครับผม
แล้วมีความคิดยังไงที่อยากจะเข้ามา ในการเป็นนักพัฒนาธุรกิจอสังหาครับ
คือจริงๆที่บ้านนะครับมีที่ดินอยู่
ครับ อืม
แล้วอะครับ
ครับ
ทีนี้อยากจะพัฒนาก็คือมาลองสร้างขายดู
ได้มีโอกาสมาเรียนกับทางสถาบันไป2วันแล้วอันนี้ก็คือวันที่2 นะฮะ
ครับผม
มีความคิดยังไงแล้วก็ เนื้อหาที่ได้เรียนไปเป็นยังไงบ้างนะครับพอจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ไหมฮะ
ครับ ก็จริงๆอ่ะผม ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ลองทำหมายถึงทำไปแล้ว3หลัง
อืมครับ
สร้างไปแล้ว 3หลังครับโดยที่ไม่ได้แบบเอาความรู้จากเน็ตงูๆปลาๆต้องบอกงี้คือเราก็ศึกษาแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปดูอะไรก่อนดูอะไรต้องพิจารณาอะไรเลือกผู้รับเหมายังไง
อืมครับ
จริงๆเราไม่แบบ มันข้อมูลมันเยอะสเปะสปะไปหมดไม่มีลำดับขั้นตอนโน่นนี่นั่น แต่ตั้งแต่ได้มาเรียนเราก็รู้ step ทั้งหมดที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ต้องใช้เหมือนเราเดินตามได้เลย
อืมครับ
เพราะว่าแล้วก็แบบประสบการณ์สิ่งที่กลัวที่สุดคือมาดูว่าเอ้าแล้วที่เขาขายไม่ได้อะทำไมขายไม่ได้นี่ผมชอบตรงนี้ครับที่ได้มาเรียน
ครับ อื ม ครับ ครับ
คือเราต้องรู้ว่าเอ๊ะทำแบบไหนทำไมเขาขายไม่ได้อันนี้คือ
อืม
ผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะ